ครับพี่น้องหมู่นี่ ออกมาหาเก็บเห็ดนะครับพี่น้องนี่ เขาว่าแถวนี้มันมีนี่ ลงมาหาเบิ่งครับ เก็บเห็ดตะผอครับ ไปเบิ่ง ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งดูนี่ เขาหวานออกนำกันแท้นี่ล่ะพี่น้อง ฮ่มสะแบง หาเลาะนำกันแท้นี่แหละ เพราะว่ามีแต่น้ำในป่าเขาครับ ป่าสะแบงหลายอยู่นี่พี่น้อง หาเบิ่ง หาเบิ่งกันแต่มันมี โอ้ย เห็ดต้นพี่น้อง เห็ดดอกเดียวนี่ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง มันออกก็นี่ดอกเดียวเห็ดตะผอ <laughs> เออ ออกดอกเดียวก็ออกเป็นเนาะ โอ้ย แม่นเห็ดบ่ทันพี่น้อง ขาวออกลากก็เนี่ย มันเห็ดตะผอปะเนี่ยแม่เบิ่งกันน่ะ มันนี่แม่ โอ้ เห็ดตัวนี่ เห็ดตะผอ เห็ดตะผอพี่น้อง โอ้ แม่น แม่นแล้ว นี่ก็แม่น นี่ ฝนตกมันหลืบ เห็นแต่ดอกขาวออกลากอยู่นี่ โอ้ แม่น แม่นพี่น้องนี่แม่น เอ๊ะ ครับ นี่ก็แม่นอีกอันหนึ่งนี่ จะเห็ดตัวนี่ โอ้ มันฝนตกแล้วมันเป็น เห็นขาวๆพี่น้อง ก็แม่น โอ้ จะเห็ดตัวนี้ เห็ดตะผอมาออกอยู่นี่พี่น้อง เออ เอา แต่จัก นี่ก็แม่นเห็ดพี่น้องนี่ เห็ดตัวนี้ขาวๆนี่ โอ้ย นี่แม่ เห็ดด้วยกันตัวนี้ โอ้ ดอกเห็ดตัวนี้ ครับ ดอกงามๆกันเลยเว้ย ขาวๆ นี่เด้อันหนึ่งอ่ะ โอ้ ขาวเพ้อๆนี่เด้ ป๊าด เห็ดตัวนี้ พูดอ่ะ โอ้ พี่น้อง พี่ พี่ เอา โอ้ เอา อีกแล้วครับ ออกอยู่นี่ที่เห็ดอ่ะ ขาวๆนี่แม่นเห็ดเบิดตัวพี่น้อง นี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็ด เห็ดนี่ นี่ นี่ขาวออกดอกอยู่นี่ โอ้ เห็ด เห็ดตะผอครับพี่น้องนี่ เห็ดนี่ก็เห็ด เอา นี่ก็ขาวแม่นเลย นี่เด้ แม่น เห็ดด้วยกันนี่ เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดตะผอ ดอก สามดอก สามดอก เดี๋ยวละ ขาวๆครับ ฝนตกมันร้อน พี่น้องมาเห็ด นี่ก็แม่นเห็ดนี่ เห็นขาวๆนี่แจกกันมาแม่นเลยพี่น้อง เห็ดนี่ครับนี่ นี่ขาวออกรากนี่เป็นเลยขาวๆนี่ นี่แต่ดอกเห็ดอ่ะนี่ เห็ดพี่น้อง เห็ดนี่ เห็ด นี่ก็แม่น ครับขาวๆแม่นเลย นี่แม่นเห็ดแล้วครับนี่ เห็ดนี่ขาวๆนั่น เห็ดครับเห็ด เก็บเอาเก็บเอา ครับ แต่เห็ดนี่พี่น้องนี่ก็เห็ดนี่ ออกขาวๆนี่เห็ดเหรอครับเนี่ย อู้ ครับหลายดอกครับพี่น้อง นี่แม่นเบิดนี่พี่น้อง นี่แต่เห็ด พูนพูน เห็ดพอทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง อู้พูนพูน ครับพี่น้อง หลายดอกอยู่ นี่อู้ออกอีกโอ้ ท่านเบิดอยู่ครับนี่ เป็นขาวๆไปปุ๋ยนี่แม่นเลยนี่ ครับ เห็ดบ่พี่น้องกันนี่ขาวๆนี่ นี่ไหมเห็ดตัวนี้ไหมโอ้ยขาวๆแม่นเห็ดแล้วครับนี่ นี่ เห็ดคือการเห็ดตะพอ นี่ก็เห็ดครับ ที่ขาวๆแม่นเลยนี่ออกลอกนี่ บ่พลาดครับพี่น้องนี่ นี่ก็แมน นี่ก็แมนนี่เห็ดครับเห็ดตะพอนี่ ครับนี่ นี่ดอกโอ้สีดอกแล้วครับเห็นบ่นี่ ขาวๆแมนเบิดครับนี่ ตะพอครับ นี่ไหมเห็ดตัวนี้ไหมโอ้ยขาวๆแมนเห็ดแล้วครับนี่ นี่ เห็ดคือการเห็ดตะพอ นี่ก็เห็ดครับ ที่ขาวๆแม่นเลยนี่ออกลอกนี่ บ่พลาดครับพี่น้องนี่ นี่ก็แมน นี่ก็แมนนี่เห็ดครับเห็ดตะพอนี่ ครับนี่ นี่ดอกโอ้สีดอกแล้วครับเห็นบ่นี่ ขาวๆแมนเบิดครับนี่ ตะพอครับ นี่เด้พี่น้องเห็ดตัวนี้ก็ได้ เด้ขาวเรื่อยๆเห็ดพี่น้องเห็ด หุ่นดอกง่ายๆตัวนี้ ครับดอก มีแต่เห็ดตัวนี้ก็ได้โอ้ยขวดเพื่อเบอร์พะว่าขึ้นไปละ มึงเนี่ย เดี๋ยวไปเห็นครับขวดไปเลยก็เห็นเนี่ย